ค่ะสำหรับความสำเร็จในการใช้สื่อความเข้มแข็งทางใจนะคะที่โรงเรียนนี่ค่ะได้รับความร่วมมือจากคณะครูอาจารย์แล้วก็สื่อที่ได้รับไปนี้ลงสู่ตัวนักเรียนนะคะในส่วนของสื่อความเข้มแข็งทางใจตอนที่หนึ่งทุกทุกระดับชั้นทุกคนในจำนวนนักเรียนของเรา สี่พัน กว่าคน ความประทับใจนะคะที่ได้มีโอกาสได้ใช้สื่อนี้คือ เป็น เครื่องมือในการที่ เครื่องมือที่ใช้ในเรื่องของระบบดูแลนะคะช่วยเหลือนักเรียนเป็นเครื่องมือหนึ่งที่สามารถที่ทำให้ นักเรียนเนี่ยค่ะมีมุมมองมีความคิดที่หลากหลายแล้วก็สามารถช่วยแก้ปัญหาเรียกว่าปัญหาการใช้ชีวิตประจำวันนะคะในการที่เด็กได้พบได้เจอทำให้เด็กได้แก้ปัญหาได้ ทันกับสถานการณ์แล้วก็สามารถที่จะอยู่กับในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะสำหรับความเปลี่ยนแปลงหลังจากการใช้สื่อแล้วเนี่ยนะคะก็คือเด็กของเราเด็กของโรงเรียนเตรียมพัฒน์เนี่ยค่ะเด็กที่เกเรนะคะก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมไปในทางที่เรื่องของการทะเลาะวิวาทก็จะเบาบางลงนะคะเรื่องของการที่ก้าวร้าวผู้ปกครองนะคะเรื่องของการเด็กติดเกมก็จะลดน้อยลงหลังจากที่ได้ดู เรื่องของสื่อความเข้มแข็งทางใจแล้วก็เด็กก็จะค้นหาตัวเองพบนะคะรู้ว่าตัวเองเอ่อเป็นรู้รู้ตัวเองว่าตัวเองควรเป็นอะไรอย่างไรสำหรับเรื่องของสื่อเทคนิคการเลี้ยงเทคนิคการพูดคุยกับลูกวัยรุ่นนะคะ ที่โรงเรียนได้ทำการเผยแพร่นะคะโดยให้ผู้ปกครองได้รับ รับได้ชมนะคะ วี ซี ดี วี ซี ดี ของสื่อการเลี้ยงลูกวัยรุ่นเนี่ยค่ะแล้วก็ผู้ปกครองของโรงเรียนเราเนี่ยใช้ในวันประชุมผู้ปกครองนะคะให้ให้ผู้ปกครองได้ดูผู้ปกครองสนใจนะคะแล้วก็ผู้ปกครองบางท่านก็จับกลุ่มพูดคุยในในการประชุมเครือข่ายผู้ปกครองนะคะว่าสื่อนี้มีประโยชน์แล้วก็มีผู้ติดตามมาขอใช้สื่อกับทางโรงเรียนมากจนโรงเรียน มีแนวแนวโน้มนะคะว่าจะเอาสื่อนี้ลงเว็บไซต์ของโรงเรียนเพื่อจะให้ผู้ปกครองได้ใช้สื่อกันได้อย่างแพร่หลายหลังจากใช้สื่อนี้ไปแล้วนะคะมีความเปลี่ยนแปลงก็คือมีผู้ปกครองที่มีปัญหากับลูกๆนะคะก็ได้มา แจ้งให้เราทราบว่าหลังจากที่ดูสื่อแล้วผู้ปกครองเนี่ยได้เข้าใจเข้าใจวิธีการเลี้ยงลูกได้พูดคุยกับลูกแล้วก็สามารถลดช่องว่าง ลดช่องว่างแล้วก็ลดความคิดของผู้ปกครองที่ต้องการกำหนดให้ลูกเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ทำให้ให้ทำให้เข้าใจลูกยิ่งขึ้นแล้วก็ปัญหาในครอบครัวก็ลดลงแล้วก็มีความเข้าใจลูกยิ่งขึ้นค่ะ